เช้านี้เรามาดู เบื้องหลังของพ่อพายนะครับ ดึงดึดดึงดึดดึงดึด พ่อพายเรากำลัง ทำอะไรอยู่นะครับ น้ำเพิ่งอาบให้เมื่อวาน ตอนนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิม ปะแป้งนะฮะ ปะแป้งแล้ว นี่
พ่อควานตื่นกันก่อน
เอาเช้านี้
อย่าทำน้อง อย่าทำน้อง
พี่ลินเตรียมกล้วยนะครับมาให้กับพ่อพาย
ทำน้อง แยกกันแยกกัน
มีกล้วยมีสับปะรด นะครับ
อย่าทำน้อง แม่บอกว่าอย่าทำอย่าทำกัน
นี่ฮะ
ต้มแซ่บกัน ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา นอนลงสิต้มแซ่บก็นอนลงเขาจะได้ไม่ทำอย่าทำน้อง
เตรียมกล้วยฮะ5 ชุด 4 ชุด
แม่บอกว่าอย่าขัดกัน
<laughs> เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนอ่ะ
ฉ่ำ
ฮะ
ถ้าฉ่ำนะถ้าธนบดีเดี๋ยวพ่อเป็นเบาหวาน
สับปะรดป่าเป็นอย่างนี้เลยพี่
เนี่ยค่ะหัวจะเล็กๆกัน
อ๋อหัวจะเล็กๆความหวาน
ค่ะมันจะความหวานมันจะน้อยกว่าสับปะรดบ้าน
มันจะหวานกว่าสับปะรดบ้าน
ใช่เพราะว่าถ้าพ่อกินเยอะๆเดี๋ยวพ่อเป็นเบาหวาน
ครับ
เหมือนเราเอาของมันของหวานไปถวายพระพระก็เป็นคอเลสเตอรอลไขมันเบาหวาน ช้างก็เหมือนคนนี่แหละ
อ๋อ ฮะ
พ่อเนี่ยชอบกินหญ้าเนเปีย
ครับ
พอกินอะไรไปเดิมๆพ่อก็เบื่อเหมือนเราอะเฮีย
ครับ
กินข้าวไข่เจียวทุกวันเบื่อไหมล่ะ
เออ
กินกล้วยทุกวันพ่อก็เบื่อใช่ไหมพ่อก็ต้องกินหญ้าเนเปียกินอะไรนะใบกล้วย
ครับ
กินกล้วยกินสับปะรดแล้วก็ชอบใบไผ่เคยเห็นท่ารูดใบไผ่ปะ
อืม เออไวมากเลยบวบบวบบวบปึ๊บเลย <laughs> ชอบใบไผ่เออ
ปุยปลืดปลืดเลยยังชอบแหละของโปรด ชอบมากเลยอ่ะมันก็เหมือนเรานะเหมือนอะไรแปลกๆอร่อยอร่อยอ่ะนะพ่อนะหน่อไม้พ่อก็ชอบนะแต่ว่าหน่อไม้มีเป็นไซยาไนด์
เออ เออ อ๋อ
เขาก็เลยไม่ค่อยให้กินอ้อยก็เป็นเบาหวาน
อ๋อ
ก็กินได้น้อยน่าจะอะไรนะจำกัดปริมาณอาหารน่ะ
ฮะ
การเลี้ยงช้างก็ต้องดูแลเรื่องสุขภาพขับถ่ายมูลอาหาร
อืม
ความเป็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะความปลอดภัยของท่านถึงตัวท่านจะใหญ่อะแต่เขาก็ไม่ได้ว่า ถึกบึกบึนนะ หลังท่านอะไรอย่างเงี้ยขาท่านอะไรเงี้ยต้อง เขาเรียกต้องดูแล
ครับ
ก็เหมือนคนเหมือนอะไรนี่แหละ
ยอดเลย 3 ชุดเตรียมให้แล้วนะครับแม่หาไทยรัฐนะครับ ซื้อกล้วยป้อนพ่อพายนะครับเดี๋ยวให้ แม่ค้า แม่ทองห่ออธิษฐานให้นะ ขอเรื่องสุขภาพโชคลาภเงินทองนะเอาขอกับพ่อพายให้หน่อย ไปเชิญเลยทางนี้นะฮะ เชิญทางนี้เลยแม่หาไทยรัฐ นะครับ แม่หาไทยรัฐ
สุขภาพแข็งแรงนะ
เอาเสียงดังๆหน่อยไม่ได้ยินเสียง
สาธุขอให้แม่หทัยรัตน์มีสุขภาพแข็งแรงนะอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนให้มีโชคมีลาภค่ะ
ครับผม3 ชุด 300 คะแนนนะครับเดี๋ยวเอามารวมตรงนี้ก็ได้กับของพี่ดินนี่ฮะ เออ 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 เออเอาวางรวมกันก็ได้เอาวางรวมกันเออ เออเอา นี่ฮะ นี่ฮะ นี่อันนี้ จัดการให้เลยครับแม่ไทยรัฐครับกล้วยป้อนพ่อพายเนาะ เนี่ยเช้านี้นะครับ นี่เช้านี้ป๋ากำลังนั่งกินขนมอยู่
ดีพอดี
มาดูในครัวกลางเราของเราเป็นยังไงบ้าง
ยัง เก็บไข่
ป๋าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
เก็บไข่
เมนูเราวันนี้มีอะไร
เก็บไข่ก่อน นู่นเหรอตัวปลาอะไรดูสิ
ฮะ
ปลาอะไร
ปลาอะไรนี่
ปลาอะไรเอา
ปลา
ไอ้อีสานมูใจเราโอ้ย
คล้ายปลาตะเพียนป่ะ คล้ายกับปลาตะเพียนเขาเรียกว่าปลาอะไรเนี่ย
ปลาอะไรเอ้า
ปลาอีตุ
ไปจูไป
ถ้าปลาอีสานใช่ไหม
จูคือปลาอะไร
ปลาอะไรสักอย่างเอาบอกเลยปลาอะไรปลาอะไร
โอ้ยล้าวแท้ๆบ่หูเรื่องเลยแบบ
เออว่ามันมี
น้ำโขงก็มี
อ๋อมันอยู่น้ำโขงก็มีป่ะ
น้ำปลาพวกนี้ปลาอยู่น้ำลึก
อ๋อ
มันน้ำอะน้ำต้องจะอยู่
นี่น่าจะอยากจากเขื่อนนี่นะมั้งนี่
ตัวปลาเพี้ยบ่
ปลาเพี้ย อ๋อปลาเพี้ยนะครับ
หรือคนไทยเขาเรียกปลากาตัวมันดำๆปลาน้ำลึก
อ๋อ เป็นปลาน้ำลึกใช่ไหม
ใน สัตว์น้ำจืด
นะฮะ
กูจักบ่
ได้ปลาเพี้ยมาแล้วครับวันนี้จะทำเมนู
ไม่บอกปล่อยให้งง
เป็นความลับนะฮะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยรู้ยังไม่บอก
เออ
เดี๋ยวต้องล้างก่อนแล้วกัน
เอาละครับเมนูเช้านี้ของพ่อครัว กำลังเตรียมกับข้าวอยู่
เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวสักครู่จะ
พรุ่งนี้เดินทางกี่โมงนะครับป๋าไปวัดเนี่ยของป๋าไปกี่โมง
ไปแต่เช้า6 โมงต้องออกจากนี่บินมา
ไปบิณฑบาต
คุณพระไม่บิน
<laughs>
ให้บินอยู่ได้เลย
อ๋อ
นี่ มานาให้บินนะครับ เป็นอะไรไม่รู้เจอหน้าผมใช่ผมบินอย่างเดียว ปีกเราก็ไม่มีให้บิน อย่าแต่ว่าชั่วโมงบินก็ ไม่สูงมากเท่าไหร่
อ๋อฮะ
รู้สึกไหม ผมเป็นนักบินนะ
โอ้เนี่ย กำลังทำปลาเพี้ยเอาน้ำส้ม
เพื่อ
ใส่เพื่อว่าให้มีความเข้มข้นใช่ไหม
เอา บอ
ดับคาวเออ
ไม่บอ
นี่
ปากเท้าก็ใช่นี่
ให้เกล็ดมันอ่อน
ให้เกล็ดมันอ่อนแล้วก็
อ๋อเหรอ
ล้างเมือก
ล้างเมือกมันด้วย อ๋อ
เกลือไม่ต้องยั้งใส่ลงไป
ครับผม
ส่วนช้อนโต๊ะ
ปลาเพี้ยนะครับ
ล้าง
ปลาเพี้ยนี่ครับว่าลาบนี่อร่อยนะ ลาบนี่ก็อร่อยลาบปลาเพีย
เรียกว่าผ่า กูจะผ่าบ่
ผ้า
เอาแบบ ดิบก็ได้เดี๋ยวจะดูกรรมวิธีเดี๋ยวให้ดู ต้องแล่ก่อนล้างก่อนครับระดับแรกล้าง
อ๋อ ล้างก่อน
หนังไม่ทิ้งนะครับหนัง
หนังก็ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง ล้างหางมันเป็นเมือก ล้างเมือกออกหรือไม่คือคาวอย่างหนึ่งของปลา
นี่ฮะ
เราก็ต้องล้างเมือกออกให้ดี
โอ้โหนะ
แต่ว่า
ฮะ ปลาให้เราไปตลาดแต่เช้า
คุณลินไปไลฟ์ซะแล้วเดี๋ยวจะให้ สับไก่ให้หน่อยไม่มีลูกมือ
ได้เดี๋ยวผมไปตามแกมาให้
สับไก่มาขอความอนุเคราะห์มาสับไก่ให้หน่อยจะต้มยำ
โอเค เอาครับเมนูมื้อเช้าของเหล่ายูทูบเบอร์เนาะ น่าจะเป็นลาบปลาเพี้ยละ นะครับ ร้านนี้ก็แม่ค้ากล้วยนะครับ อ๋อพี่ใบเป็นไง
แอฟอุบแอปจบ
วันนี้เก็บ
แอปจบ
โอ้ชะอมเก็บมาใหม่ๆเลย
ว่าแอ
อ๋อ
แอ
หัวคา
แอ
นี่หัวคา
แอนี่ ปลา
มะละ
แอปุ๊บ
มะละ เนี่ย พี่ใบก็เตรียมหัวคา
มิน
พริกขี้หนู
ปิจู
มาแล้วนะครับ
เวตวา
กล้วยน้ำว้า นี่ เอามาพอได้ขายนะครับชาวบ้านแถวนี้
ปลาว
มะนาว
ดาปลอ
มะละกอ โอ้ ผมแปลได้หมดแล้วเนี่ยแกพูดมาเนี่ย <laughs> เพราะผมเห็นแกอยู่
แว
อ๋อบักฟัก ลูกน้ำ ใช่ไหม น่าจะใช่แล้ว <laughs>
<laughs>
เอาเมื่อวานเนี่ยเลขอะไรมาเมื่อวาน
ใส่
บอกหน่อยเมื่อวานเนี่ยเลขอะไรมา
ฮะ
ซื้อเลขอะไรเมื่อวานเนี่ย
แอ
ฮะเลขอะไรบอกหน่อย ซื้อเลขอะไร
ที่ไหน
โอ้ฟัง <laughs> โอ้ต้องมีปากกามาให้เขียนให้เนี่ย แปลไม่ได้นะต้อง ให้แกเขียนให้นะเดี๋ยวต้องมาถามแกอีกคลิปต่อไปนะครับ เอานี่ฮะของพี่ใบแกเปิดร้านแล้วนะฮะ โอเค ปลาอะไรเขาเรียกว่าปลาอย่างเกาะปลาคุเมื่อกี้บอกอยู่
ปลานิล
ปลาเพี้ยปลาเพี้ย
ปลาเพี้ย
โตบักใหญ่เลย ปลาเพี้ยโตบักใหญ่กำลังเฮ็ดอยู่เลย
โอ้ยผมเฝ้านาบ้านนี่เขาดอดหลังบ้านกันตัวเนี่ย
โอ้เขาไปเป็นก็เป็น
โอ้ยังท่านต้องเดี๋ยวต้องคุยเลยนี่
ไปเบิ้งนี่ไปเบิ้งนี่พุ่นไปเบิ้งนี่ยางไปเบิ้งนี่พุ่นน่ะ
ที่
โตบักใหญ่เลยกำลังสิลาบอยู่ตอนลาบปลาเพี้ยมานี่
บีบ่อยๆแหละ
เอ้าเดี๋ยว
พุ่นกำลังคั่วอยู่พุ่น
ไปดูดิ
โอ้
กำลัง
เขาจะบอกว่า
หลังบ้านเปิดวัวได้ยังไง
เอาไปพาไปเบิ้ง
โอ้
ไปเบิ้งย่างไปเบิ้งก็นี่ เอาละครับพี่อิมรัตนะฮะอยากเห็นปลาเพี้ยนะว่าเป็นตัวยังไงนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ นี่ฮะ นี่ครับผมเตรียมผู้ช่วยมาให้แล้วฮะ
มาเรื่องปลาเนี่ยมาจากไหนปลาอยู่ไหน
มาเลยอันนี้เลยแบบพี่ไอ้
นี่ทำไม เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไงมึงเดี๋ยวยังไง
ตัวใหญ่บ่เจ้าว่าตัวใหญ่บ่
เดี๋ยวเนี่ย
โอ้โหอันนี้ผมอยู่หน้าบ้านนี่ผมบ่ฮู้ได้เนี่ยว่ามีการเอาปลากันเนี่ย
เนี่ยผมเอามาจากในบ่อเมื่อกี้เนี่ย
นั่น
จริง
เดี๋ยวนะ
อย่าหาเฮ็ดกันอีกสักเทื่อเด้อผมเฝ้าอยู่ตลอดเวลาเด้
อ้าว
โอ้นี่เพิ่งเอาขึ้นมาเมื่อกี้ยังดิ้นเลยจับดูดิ้น
ไม่เห็นเหรอ
เออไม่
อยู่ เนี่ยดิ้นนะหางสั่นอยู่เลย
โอ้ย
เมื่อกี้ยังไว้หน้าไปเลย
เนี่ย
เอานี่
เอาเตี้ยเดี๋ยวแม่ดิ
กาแฟ
เออ
นี่
เตี้ยไปไหนมา
กาแฟข้าวเหนียวมี
ครับครับ
ตัวใหญ่บ่ป่าเจ้าว่า
ไง
ตัวน้อย
โอ
ผม้ว่าผมเลี้ยงไว้เด้นี่
นะ
มีลายนี่เลยนี่
เห็นไหมที่หัวมันบอกว่า
เนี่ย
ปลาพี่นัทเลี้ยงไว้
เห็นว่าเนี่ยการระบาดไว้เนี่ย
เออ
ใช่แต่คนที่เลี้ยงน่ะตายไปแล้วนะพี่นัทคนที่ตาย
วันนี้คือบรรยากาศเช้านี้ฮะ
เป็นลูก
เอาได้ทุก
เราเห็นแล้วแม่
ครับแม่ลินครับเรียนเชิญในครัวครับเราจะยกขบวนไปในครัวกัน
ไปในครัวกันนะคะ
ฮะไปเราไปในครัวกัน
อ้าวลุงนัทจ๋าสวัสดีจ้า
ครับ
ลุงนัท
ลุงรัตนี่ยังอยู่นะครับยังอยู่
นี่ค่ะตอนหนูอยู่ทำงานอยู่มีคนหาว่าลุงนัทเสียหนูให้หนูโอสืบซิว่าเป็นเรื่องจริงไหมลุงนัทบอกกับพี่น้อง FC หน่อยเขาคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงลุงนัทมากเลย
ครับยังอยู่
ว่าเป็นการเข้าใจผิดยังอยู่
ครับครับยังอยู่ครับยังอยู่
เดี๋ยวจะต่อบุญเขาต่อบุญให้
เพราะว่า
ใช่ใช่ครับ
เดี๋ยวลุงนัทต้องไปใส่บาตรต่อบุญให้ตัวเองซื้อกล้วยให้พ่อพายน
ครับผม
แกจะบว
ะ
ครับ
ชแกกำลังจะบวช
อืม
จริงปะคะ
ยังอย่าไปถึง
ฮะ
ลุงนัทยังอยู่หนูโอหนู
ขั้นนั้น เออ
มัด
เออ
หนูมัดย่านิน
อ่า
บวชวันไหนนะพี่บวชวันไหนนะ
ย่านินจ๋า
ยังครับ
ลุงนัทยังอยู่นะคะ
ยังอยู่ครับสวัสดี
รอซ้อมอยู่ใช่ไหม
จ้าแม่ไหม
ครับ
เออ
ลุงนัทสวัสดีใช่ค่ะแม่ตะวันหนูไปดูคลิปที่ตอนโดนวางยาน่ะตอน
เออเอาโอเคครับพี่นู่น
พังวาสนาล้มอะค่ะหนูร้องไห้เลยอ่ะพระท่านองค์เล็กที่สุดแล้วก็ไปดูพ่อปู่ทองคำพ่อปู่ชัยอ่ะ
แม่มาแล้ว โอ้
สื่อสารผม
ผู้อำนวยการอตก
ใช่เดี๋ยวจะไปฟ้องศาล
สงสัยอยากได้เครื่องใหม่มั้งเนี่ย
นี่ค่ะ พ่อพระเนตรไปตลาดกับท่านผู้การมาแล้วนะคะเราใช้
อ๋อ
ผู้เฒ่าไปตลาดมา ซื้ออะไรมาคะท่าน
อ๋อ
ทุกอย่างสาวๆติดเกียร์เมื่อกี้จะตามมาบอกว่า
อ๋อที่มาช้าเพราะว่าไปคุยกับสาวๆเหรอ
ปาด
ก็เขาบอกว่าสงสารที่ว่ามีแต่ผู้ชายทำอาหารก็บอกเดี๋ยวจะตามมาทำบอกไม่ต้องไม่ต้อง
คะ
โอ
อยู่ไกลอ้ยู่ไกล
เกือบแล้วนะนี่
จะ
เหรอ
<laughs> เกือบมา
เก็บร้านเก็บช่องมาเลย
เกือบได้สาวที่ตลาดมาแล้วแม่เนี่ยแหละ
ดีแต่ห้ามไว้
ให้หนุ่มๆไปตลาดไม่ได้เลยแม่จะได้สาวมาเกลียวกรึม เพราะครัวของเรารอแต่จริงๆเมื่อวานเนี้ยเราวางแผนกันว่าเราจะให้พ่อคเนศนะแม่
เออ ครับ
ห่มผ้าเหลืองแล้วไปบิณฑบาต ที่นานายเป็นลูกศิษย์ไปสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็กลับมาแม่
<laughs> เออ
ได้ของเต็มย่ามเลยค่ะแต่ว่าพ่อก็บอกว่า
เออ
พรุ่งนี้แหละ
ทำบาปคิดก็บาปแล้วห้ามทำก็เลยเลิกคิดแม่
ฮะ
พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ยังทัน
ทำไม่ได้นะเออ
เขาบอกห้ามทำแม่ก็เลย
พรุ่งนี้ทัน
เอาเรามารอดูเมนูเด็ดเช้านี้มีอะไรนะครับ
ได้เงินที่ แม่อะไรนะคะเดี๋ยวนะจะบอกชื่อก่อนให้เงินมา 1,000
รอติดตามกันนะครับตอนนี้ได้ปลาเพี้ยมาแล้วนะ
นี่
คุณแม่ศศิมาพรถ่องแท้มุ่งเจริญ
ศูนย์ช้างทองคำ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ